สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับตีเพชรยนต์นะครับในช่อง channel ของเพชรยนต์รถมือสองนะครับวันนี้นะครับพบกับตีนะครับมีรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งเข้ามาใหม่นะครับขนาดกระทัดรัดนะครับ ซึ่งเป็นที่ต้องการในตลาดตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคลิปเนี่ยตีฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับช่องทางของเราด้วยนะครับผมอย่างที่เกริ่นไปนะครับรถคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ Honda บี อาร์ วี นะครับปี สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุด ห้า วี โฉมก่อน Minor Change นะครับผมดูรายละเอียดด้านหน้านะครับ ไฟเลนตัวนี้นะครับให้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับกระจังหน้า สอง ชั้นนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้ Honda เห็นเด่นชัดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ หากท่านใดนะครับมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่ คันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างตอบโจทย์หลายๆ ครอบครัวนะครับ รังผึ้งนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ รถเดิมสีโรงงานนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ รถไม่มีกัดสีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตรงนั้นรับประกันให้แน่นอนนะครับ ด้านข้างครับนี่เหมือนกันนะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับให้มาเรียบร้อยนะครับ โครมเนี่ยจะไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นนะครับ ไม่มีแบบว่า รอยขีดข่วนอาจจะมีรอยขนแมวบ้างครับเล็กน้อยตามอายุการใช้งานตามปีรถนะครับ ซึ่งเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นโฉมก่อนที่จะ minor change นะครับผม ส่วนด้านข้างด้านนี้นะครับ ตัวนี้เดิมโรงงานนะครับ ให้มาเรียบร้อยก็จะดูเท่ไปอีกแบบนะครับผม นี่ครับ เดิมโรงงานครับให้มาเรียบร้อยนะครับ ส่วนแม็กนะครับ ปัดเงาสองสีนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ยางมิชลินแท้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปี ยางมิชลิน ตัวนี้ได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลูกค้าก็ค่อนข้างเป็นปีใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้อีกหลายปีสบายๆเลยนะครับ ส่วนกระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นสีเทานะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตบเฉียวเล็กๆคือสวยงามเลยนะครับ ใครมองหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คิ้ว กันศาสตร์ให้มาจากเดิมโรงงานนะครับ นี่ อันนี้ของแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ แหลกล็อกหลังคานะครับ นี่ก็ให้มาจากโรงงานนะครับ เดิมโรงงานเรียบร้อยนะครับ ผมมือจับเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ รับประกันอย่างที่บอกนะครับ ว่ารถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ กับสีมาเล่มชำรุดสูญหาย เราไม่รับซื้อแน่นอนนะครับ กระจกเดิมนะครับ จาก Honda นะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ กระจกเดิมจาก Honda นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ครอบครัวไหนนะครับ มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่ผมบอกว่าคันนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์ เอฟ ซี ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดูแม็กนะครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวนะครับ เอาเป็นว่าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนตัวท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สวยๆเลย นี่เป็นเหลี่ยมแบบนี้เลย ก็คือว่าจะใช้งานได้หมดเลยนะครับ บี อาร์ วี นี่สวยๆครับ ตรงนี้เป็นโครเมียมครับ โลโก้เห็นเด่นชัดนะครับผม ส่วนกระจกเดิมนะครับ อี ดับเบิลยู แปดห้า E E แปดห้า ครับขออภัยครับ เป็นกระจกเดิมจาก Toyota เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดฝา หลังให้ดูเลย ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวเข้าดูตรงนี้นะครับ ผมน็อตเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ นั่นบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการทำถูกเปลี่ยนท้ายมา หรือว่าถูกชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูเม็ดอาร์คกันที่เห็นเด่นชัดเลยรูปนี่ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเดิมโรงงานจาก Honda นะครับ ที่เก็บสัมภาระนะค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ลูกค้าค่อนข้างกว้างขวาง ถ้าเกิดว่าเก็บของหรือว่าบรรทุกกระเป๋าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้หลายลูกเลยนะครับสำหรับว่าครอบครัวไหนที่ชอบเดินทางไปทริปไปเที่ยวเนี่ยตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาดูสักเล็กน้อยนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีการขยับไม่มีการถูกเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ค่อนข้างสวยกริบเลยนะครับคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดราคาป้ายแดงจะเสนอขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเลยนะลูกค้า เดี๋ยวราคาของเราเนี่ยเราจะแจ้งให้ลูกค้าท้ายคลิปนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่และผ่อนอยู่เท่าไหร่ในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวฝาปิดนะครับ มีเม็ดอาร์คให้โชว์เหมือนกันนะครับ นี่ดูเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเป็นแบบนี้นะครับลูกค้า นี่คือนี้คือเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการถูกเปลี่ยนฝาท้ายมานะครับ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูปึ๊บ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ร้อยมีมาให้เรียบร้อยนะครับสองจุด ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมเป็นโฉมก่อน minor change นะลูกค้าโฉมปีสองพันสิบหกคือว่าเป็นโฉมแรกเลยนะครับ ส่วนข้างนี้นะครับเหมือนกันนะครับ นี่ ก็คือให้เดิมมาโรงงานยางมิชลินนะครับ ผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแม็กนะครับสองสีปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ผมสวยๆเลยนะครับหากท่านใดนะครับ อยากเข้ามาดูดูรถตัวจริงที่เขตมีนบุรีนะครับเสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ เข้ามาทดลองขับนะครับ เข้ามาดูรถว่าสวยอย่างที่ตีพูดจริงไหมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับอ่าลืมบอกคิ้วกันศาสตร์นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับของ Honda นะครับผม บี อาร์ วี ต้องบอกเลยว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาเร้าใจมากๆ ผ่อนสบายๆนะครับสำหรับด้านในนะครับ ให้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายแดงนะครับ จะค่อนข้างดูหรูนะครับผมแล้วก็ดูสบายตานะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะต้องบอกเลยว่าไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีเย็บนะครับ ทุกอย่างใช้งานปกติใช้งานได้จริงนะครับ นี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เบาะนะครับ พับเก็บได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ พับเก็บของพับเก็บสัมภาระนะครับ ผม สบายๆเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ เดี๋ยวตากล้องดู หัวน็อตนะครับ ยังมีจุดแต้ม mark สีโรงงานอยู่ครบนะครับ ผม บ่งบอกถึงได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการถูกไขน็อตมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วสีเนี่ยเราไม่มีการมาแบบ ติ๊กเองอะไรเองนะลูกค้าอันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเนี่ยดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเพราะนั้นเรากล้ารับประกันให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังกว้างขวางไหม ผมนั่งให้ดู นี่ ผมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะลูกค้าลองคิดสภาพดูหนักประมาณ แปดสิบ นะครับ ก็คือนั่งได้สบายมากเลยนะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับรถครอบครัวเนี่ยต้องนั่งสบายเข่าไม่ชิดนะครับผมค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับ ต่อไปไปดูด้านหน้าของห้องของคนขับนะครับ อ่าสำหรับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูปึ๊บ ให้ตากล้องเข้าไปก่อนเลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยมีมัลติมีเดียมาให้นะครับสำหรับการควบคุมเพลง ควบคุมอ่า เวลาเปลี่ยนเพลงปรับคลื่นวิทยุอะไรประมาณนั้นนะครับ ผม จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเกียร์ออโต้นะครับค่อนข้างกว้างขวางเบาะไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีเย็บนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เชื่อมบลูทูธอะไรได้ปกติเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมหัวน็อตเหมือนกันนะครับ ให้ตากล้องเข้าไปดูนะครับ เดิมโรงงานจุดแต้ม mark สีโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ แล้วพร้อมตัวเอ่อนี่ครับสติกเกอร์ไม่มีขาดไม่มีลอกออกนะครับอันนี้คืออยู่เดิมโรงงานจากโรงงานมาเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีให้เดิมจากโรงงานนะครับ บี อาร์ วี นะครับค่อนข้างสวยดูหรูไปอีกแบบนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพาไปดูของห้องเครื่องนะครับว่าความสวยงามของห้องเครื่องเนี่ยจะจ้าบแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เปิ๊บโอเค ต่อมาวนมาในห้องเครื่องนะครับ จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับเผื่อลูกค้า <coughs> ท่านใดนะว่าสนใจขอดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค นี่คือห้องเครื่องนะครับลูกค้า เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยคือเดิมไม่มีสีหลุดไม่มีสีลอกนะครับ นั่นหมายความว่ามันไม่มีการถูกเปลี่ยนมานะครับ อันนี้สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน เห็นไหมครับสติกเกอร์สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการถูกเปลี่ยนถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะลูกค้าเรียงกันสวยงามแบบนี้ นี่เรียงกันสวยงามแบบนี้นะครับ เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีการถูกชนถูกเปลี่ยนถูกแงะถูกแกะถูกอะไรมาแน่นอนนะครับผมเรารับประกันตรงนั้นให้ลูกค้าอย่างเต็มรูปแบบ เต็ม เต็ม steam ครับรับประกันให้แน่นอนนะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับ หัวน็อตนะครับ ดูไม่มีการขยับไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะครับ จุดแต้ม mark สีโรงงานนะครับเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบนะลูกค้าคิดเอาว่ารถสวยเดิมขนาดไหนนะครับ ถ้าออกป้ายแดงลูกค้าจะเสียเงินประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ แต่ถ้ามาหาผมลูกค้าไม่ต้องดาวน์สักบาทนะครับและผ่อนถูกกว่าด้วยนะครับนี่ครับดูสติกเกอร์นะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะเม็ดอาร์คก็ต้องอยู่แบบนี้นะครับถ้าฝากระโปรงไม่ใช่เดิมโรงงานเนี่ยจะไม่มีสติกเกอร์พวกนี้แปะครบอยู่อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือรายละเอียดของตัวห้องเครื่องพอสังเขปพอคร่าวๆนะครับอย่าลืมนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถของเราเนี่ย ลูกค้าไม่จำเป็นต้องดาวน์เป็นแสนนะครับผมมาหาผมนะครับ บอกเลยแล้วว่าฟรีดาวน์แน่นอนและผ่อนสบายกว่าป้ายแดงด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูสักเล็กน้อยนะครับว่าเครื่องสั่นไหมมีปัญหาไหมนะครับ ปึ๊บ เป็นไงครับนี่คือรถปี สองพันสิบหก นะครับความเงียบของเครื่องนะครับนี่คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะลูกค้าไม่มีเครื่องไม่มีการสั่นแรงๆไม่มีควันออกมาไม่มีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนั้นลูกค้าสบายใจและหายห่วงได้เลยนะครับเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำโอเคนะครับ เอาละครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับช่องทางของเราด้วยสรุปรายละเอียดคร่าวๆนะครับ Honda บี อาร์ วี คันนี้นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผ่อนต่อเดือนตกประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถเป็นปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดห้า วี รองท็อปนะครับท่าน อย่าลืมนะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการตลาดด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับตีนะครับท้ายคลิปนี้แล้วถ้าหากคลิปนี้พูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคนดู ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกับตีคลิปใหม่ รอบหน้าตีจะมาเป็นรีวิวเป็นรถคันไหนกระบะเก๋งนะครับรอติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ